ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกสงขลากรมประชาสัมพันธ์ ความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวัน หัวข้อข่าวประจำวันมีดังนี้ ระบบสแกนใบหน้าผู้ใช้จ่ายบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีแสงสว่างเกินไปจะสแกนไม่ผ่านจริงหรือ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ผู้มีสิทธิ์ ถูกผู้อื่นนำวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนำไปใช้ โดยมีผู้ที่มีสิทธิ์ไม่ยินยอม กรมบัญชีกลางได้ให้ธนาคารกรุงไทย พัฒนาแอปพลิเคชันถุงเงินที่รับชำระค่าสินค้า หรือบริการด้วยวงเงินสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่มีสิทธิ์จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชน และรหัสคู่บัตร พินโค้ด หก หลัก พร้อมทั้งสแกนใบหน้าสำหรับการยืนยันการชำระเงิน เพื่อให้มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งได้เริ่มใช้งานตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยยกเว้นกลุ่มผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มอบอำนาจให้ดำเนินการแทน และกลุ่มผู้ที่สแกนใบหน้าไม่ผ่านตั้งแต่ขั้นตอนยืนยันตัวตน ไม่ต้องทำการสแกนใบหน้าในการยืนยันการชำระเงิน อย่างไรก็ดี กลุ่มผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ด้วยตนเอง และทำการยืนยันตัวตนด้วยตนเองไปแล้วนั้น หากไม่สะดวกเดินทางไปใช้สิทธิ์ที่ร้านค้าด้วยตัวเอง สามารถมอบอำนาจให้ผู้ดูแลกรอกแบบฟอร์มหนังสือมอบอำนาจสำหรับผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางมาลงทะเบียนได้ด้วยตนเอง และนำเอกสารไปดำเนินการที่สาขาของธนาคารกรุงไทย โดยโฆษกกรมบัญชีกลางได้กล่าวแนะนำเพิ่มเติมว่าเพื่อป้องกันปัญหาที่ไม่สามารถสแกนใบหน้าผู้มีสิทธิ์ได้ ให้ร้านค้าหรือผู้ประกอบการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้ผู้มีสิทธิ์ยืนยันในตำแหน่งของร้านค้าที่มีแสงสว่างเหมาะสมไม่ยืนย้อนแสงไม่มีเงาตกกระทบบนใบหน้า สอง ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ถอดแว่น หมวก และหน้ากากอนามัยหากมี ออก พร้อม เก็บผมไว้หลังใบหูขณะทำรายการ สาม ให้ใบหน้าผู้มีสิทธิ์อยู่ในกรอบ พร้อมมองตรง ไม่เอียงศีรษะ ไม่ขยับหน้าไปมาขณะถ่ายรูปสแกนใบหน้า ทั้งนี้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเป็นสิทธิเฉพาะตัวของผู้มีสิทธิ์ซึ่งมีการระบุบนหน้าบัตรเท่านั้น ผู้มีสิทธิ์จะต้องเก็บและรักษาบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสคู่บัตร พินโค้ด หก หลักไว้ในที่ปลอดภัย เพื่อประโยชน์ในการรับความช่วยเหลือผ่านบัตรประจำตัวประชาชน โดยร้านธงฟ้า ร้านค้าก๊าซหุงต้ม และผู้ประกอบการขนส่งสาธารณะ จะต้องตรวจสอบรูปหน้าบนบัตรประจำตัวประชาชนทุกครั้งก่อนใช้สิทธิ์ หากตรวจสอบแล้วพบว่าร้านค้าและผู้ประกอบการขนส่งไม่ปฏิบัติตามจะถูกเพิกถอนการเข้าร่วมโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
ติดตามรับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเอ็ด เมกะเฮิรตซ์ สำนักประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์ ติดตามรับฟังทางวิทยุออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอปัตตานี ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สวท.ปัตตานีข่าวสารเพื่อปวงชน